ครับเข้าพักๆเนี่ยเจ้าหาเข้าคุ้งรถป่ามันไปไรครับมันนั่นละ
จังเลยทางนี้พี่
โอ้โห
อ๋อเป็นดำเลยพี่ป่า
เอาจุดคุ้นนะเนาะ
พอแล้วตอนนี้ โอ้ดำผู้
ดึงดึงไส้ได้ดึงไส้ได้
โอ้โห
ดำเลยพี่อ๋อคือมันเลี้ยงเอา
ดึงเข้าคุ้งโคกก่อนนะเจ้าสาวบอก
ดึงไส้ดึงตีน ยกขึ้นไหน
โอ้ไปเลยพี่ตัวนี้พี่ ไปหลายตัวไง
โอ้ย
ต่ำผู้เบิด
โอ้โห
ข้าวเอ้ยจะเป็นมองว่าปีดนะ
คุ้งเข้าเจ้าอ่ะเออจับมาจับมา
พอพอพอดึงไส้ผมเข้าไปฮะ
โอ้ยจะเป็นลงกับปีด
เสียเสียขามองน้อยก็เสีย
มามึงเอ้ย
มองน้อยนี่ก็ไม่ธรรมดาได้นี่
เออยกขึ้นเลยตัวนี้
ลึกเลยเนาะ
ยกขึ้นจะเป็นดึงดึงตีน
มองน้อยนะมาเดียวพี่
ดึงตีนย้อนย้อนขึ้นคอกเลย
ท่านคือสลีได้นี่
ผู้เท้าผมไม่เห็นมองปีน